ใช่ อันนี้ตามสีเลยค่ะ3 อันเลย ไปทางนี้อันนี้ แล้วก็ไม้10 รู
ทุกคนดูสิกล้วยไม้สวยไหม สวัสดีค่ะว่ามาแล้วค่ะ
สังเกตเวลาเขาปักป้าย
อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
มาย้ายป้ายหลายอันแล้ว
เรามาไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ พี่ว่าน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ไปเตะบอลมาเหนื่อยมาก งั้นพักผ่อนให้พี่พอนะ ฉันได้กลับบ้านแล้วโอ้งั้นดีใจด้วยจ้ะ มามามาดีกามาดีกา ดีกา เรายังไม่ได้กลับเลยอยู่ที่สวนหลวงอยู่เลย ทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้ครบ2แล้วนะใช่พอดีตอนแรกมันวุ่นวายหน่อยทุกคนก็เลย ให้กำลังใจพี่หน่อยสิ ก็เตะบอลก็เป็นกำลังใจให้นะตอนเตะบอลก็ ซื่อๆฮะ ตอนเตะบอลก็ให้นึกถึงหน้าหนูไว้ให้หน้าหนูเป็นโกอะไรแบบนี้เหรอไม่ใช่แหละ เลยขอให้แบบว่า นี่มันเสียงอะไรวะอยากรู้ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะขอให้มีความสุขกับการเตะบอลนั่ง รายงานตัวครับรายงานตัวค่ะ แป๊บนะเพราะว่าขออนุญาต โอเค มาแล้ว โอ้ย คืออยากรู้ว่ามันคืออะไร โอเค นี่ดูเพื่อนเธอส่งข้อความติ๊งติ๊งติ๊งมาไม่อยากเป็นสัตวแพทย์แต่เรียนไม่เก่งอะได้ที่9ตลอดโอ้ยที่9ก็เก่งแล้วเธอ ไม่ได้เจอแป๊บนึงคิดถึงมากเลย <laughs> คิดถึงทุกคนเหมือนกันเลยมาไลฟ์ดีกว่า มีอะไรอยากจะบอกรุ่น5ตอนออดิชั่นนะคะก็เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะบอกได้เลยว่าเข้ามาก็ได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่าง นะคะ จริงๆก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ก็ นั่นแหละ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้น ไป
ไปดู
กินข้าว
กินข้าวยังกินแล้วค่ะ เราเล่นมา ก็เป็นกำลังใจให้ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ไม่เปิดฝาแล้ว แม่หนูปิดฝาแล้วนะคะ
เก็บของเลยค่ะเก็บของก่อน
เก็บของเลยนะคะ
ตั้งออกมาแล้วก็เก็บของ
อ๋อพี่เกดบอกว่าคิดถึง พี่เกดปู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอต้องมาช่วยแม่อ่ะเอากระเป๋าตังค์แม่ออกมาลูก
ไรอยู่
ไปโทษค่ะ
เกิดแล้วเข้าไหมเนี่ยเมื่อกี้เข้าไหมเนี่ย
นิดนึง
ทุกคนไม่เห็นไหลนะ
เห็นไหล
โอ้ไหลไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะกระเป๋ามา
กระเป๋า
แล้วก็เอาตังค์เป็นแบงค์ยกเว้นเหรียญนะคะ แบงค์หมดไหมหยิบมาเลยลูกรวมๆมาเลย หมดแล้วนะ
แม่เปลี่ยนแบงค์20เป็นแบงค์พัน
ไม่แม่แรกไว้สำหรับไว้ทอนลูกค้าแล้วก็เอาของ
ไม่เห็นพอดีสายตาสั้น
ตรงนู้นลงหมดเลยค่ะ
อันไหน
บนโต๊ะ
โอเค
ทั้งหมด
เขาบอกไม่เห็นพอดีสายตาสั้น
โอเค
สายตาสั้นจริงเปล่าสั้นแบบ
แม่นะ
สั้นแค่ชั่วคราวใช่ไหม แป๊บนะคะทุกคนต้องเก็บของเราเพราะเดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะคะ แม่อันนี้เป็นโฉมจากกาวนะอันนี้ไม่ใช่อิรุซุโมะ
อิรุค่ะ
โฉมฮะ
เหรอ
ดูผิด
ไม่อิรุซุโมะคือชื่อญี่ปุ่นโฉมสกาวคือชื่อไทยค่ะมันคือตัวเดียวกันค่ะ
แต่มันเป็นพันธุ์ผสมใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้มีคนเดินนะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่อิรุซุโมะนะอันนี้เป็นโฉมสกาว
มันคือตัวเดียวกันค่ะชื่อไทยกับชื่อเทศ
แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษหนูนี่ก็งงเลยขอเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
เก็บมาเลยลูกเอาลงมาเลย
นี่งง ช็อต feel อันนี้ขายกระถางต้นไม้ไม่ใช่นะกระถางต้นไม้อีกร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านของคุณพี่ด้านข้างค่ะ คุณพี่ แต่ว่าอีกร้านหนึ่งก็ร้านกล้วยไม้เมื่อกี้ก็เป็นพี่อีกท่านหนึ่งทุกคนมาเดินเล่นกันได้นะที่สวนหลวง นะคะ
ปีนี้จะเอากล้วยไม้ฝากพี่เชย ถามพี่เชย
ถามก่อนแล้วค่อย
ว่ายังโอเคไหมคะ เดี๋ยวจะเป็นภาระให้พี่
ใช่ไหม หรือว่าจะให้เป็นแคคตัสสวยๆนะคะ ก่อนได้ อันนี้คือแม่จะเก็บไว้เหรอฮะ
ไหนคะ
โอเค ได้ เก่ารัดเก็บไหมคะ เก่ารัดเอาไปกินเดี๋ยว มาทานนะคะมาแบบว่า มาเที่ยวกันได้นะวิ่งเล่นแทนได้ไหมไปวิ่งที่ถนนค่ะห้ามมาวิ่งเล่นในร้านนะคะ มาวิ่งเล่นในร้านระวังทำของตกแล้วก็ต้องแบบว่า ชดใช้ค่าเสียหายของต้นไม้บอกได้เลยว่าไม่ใช่10-20 บาทค่ะ แต่จริงๆมันก็แพงกว่านี้แหละแต่แค่มันเราดูพูใช่ป่ะ
เธอเอานั่นเห็นยี่ห้อเรา
ประกาศ
เจ้าของรถฮอนด้าหมายเลข
ไม่ใช่ยี่ห้อ เก่ารัดเยาวราชเฉยๆ ทุกคนไม่ต้องฟัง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  โอเคจบแล้ว
ขอความกรุณาท่านกลับไปที่รถด่วนค่ะ
ทำไมหนูไลฟ์เขาต้องพูด โจเตอร์เมื่อกี้หนูปั่นจักรยานตั้งกี่รอบแล้วเขาไม่พูดเลยนะ ตอนนี้พูดเลย
เดินไปตรงปลั๊กจะเห็นไหม
ตรงปลั๊ก ไม่เห็น
ถ้าเจ้าของรถยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียน
เห็นมือนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนไม่ต้องฟังนะคะไม่ต้องฟังนะคะไม่ต้องฟังนะคะไม่ต้องฟัง เหนื่อย เหนื่อยจริงๆนะคะ บอกตามตรงเหนื่อยมาก ดุแต่เพื่อน
อันนี้ของลูกนะ
ใช่ ก็คือเขาพูดแบรนด์ออกมาเลย โยนรถ
แม่นั่งตรงนี้จะเห็นไหมเนี่ยแม่ร้อน
ไหน
หันกล้องไปหน่อยเห็น
นี่หันมานี่ค่ะ
โอเค
จูจู เจ้าของรถไม่เอาไม่มาเอารถสักที คือแบบติดแบรนด์ด้วยแล้วก็อะไรอีกป้ายทะเบียนรถด้วย อยากออกมัดวินาวอีกอะแม่ อยากให้รถโชว์มีมัดวินาวอีก อยากให้รถโชว์มีมัดวินาค่ะทุกคนบอกไปเชียวบอกเชียว ไปนั่งกับแม่ดีกว่า คนเยอะป่ะว่าจะไปแต่ไม่ไหว ก็ไม่ต้องมาค่ะ มาเดินเล่นกันได้นะทุกคนคือล็อกของวาว่าค่ะ คือแบบหาได้ง่ายมากอะนะให้ดูมันดูนี่มาอุดหนุนกันได้นะเนี่ยนี่ร้านนี้เป็นร้านดินเผา นะคะ นี่ร้านดินเผา ถ้าแบบว่าทุกคนมองเข้านะเข้ามาดินเผาเขาฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยจะเป็นแคคตัส นะคะฝั่งขวาของร้านวาว่าเนี่ยจะเป็นกล้วยไม้ นี่กล้วยไม้แบบนี้ นี่เห็นไหมทุกคนมีกล้วยไม้แบบนี้ค่ะรอบที่แล้วว่าซื้อกล้วยไม้ไปฝากพี่เชอร์ว่าก็ซื้อร้านนี้นี่แหละค่ะ คนเยอะไหมเยอะเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไหมแม่คะไม่ได้แน่นแบบโอ้โหแน่นเดินกันชน
เดินแบบสบาย
เดินสบายใช่ งานพันไม้งามใช่ไหมล่ะใช่ไหมแม่คะ งานพันไม้งามใช่ไหมคะใช่ค่ะ อาบน้องสองวัน นี่ก็จะไม่ให้ว่าอาบน้ำอย่างเดียวเลย เพราะว่า นี่จะให้ดู ว่ากิน เกาลัดอร่อยมากอยากเป็น center เพลงอะไรคะ อยากเป็น center เพลง คล้ายๆเพลง Must Be Now ค่ะชอบเต้นเพลงแนวนี้ค่ะ ถ้ายากๆค่ะว่าไปขายอะไรครับไม่คือคุณแม่ขายแต่ทีเนี้ยวันนี้ไม่มีซ้อมก็เลยแบบว่ามาไลฟ์ได้ค่ะ มันมีอยู่ไม่ไกลเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาไปเลย ที่ปลูกทีไรตายที่สนใจอะไรสอบถามได้นะคะ แม่ลูกค้ามาแล้ว โอเค นี่แม่อะไรโดนจอแม่รอโดนใจ
ก่อนได้ค่ะ
ปิดร้านกี่โมงคือมันปิดประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยที่จริงอันนี้คือไม่ได้ปิดร้านแต่ว่ามันจะเริ่มซาๆแล้วค่ะคนจะเริ่มซาๆช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยคนเริ่มซาแล้วค่ะที่จริงจุดพลุเนี่ยเขา พลุเนี่ยจุดตั้งแต่วันแรกแล้ววันที่1ใช่ค่ะวันนี้วันที่4แล้ว เขาไม่จุดแล้วค่ะทุกคน พี่ปลูกทีไรตายทุกที่ พี่ต้องดูด้วยนะว่าปลูกแบบถูกไหม คะ แม่ค้าขายของเก่งไหมคะแน่นอนว่าเก่งค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าขายในไลฟ์เก่งมากไม่ได้โมอันนี้ไม่ได้โมจริงๆแต่พอเข้ามาก็เลยไม่ได้ขายแล้ว ก็เลยไม่สามารถขายได้ อันนี้มาช่วยคุณแม่ขายค่ะโพตานรุ่นสี่มาช่วยกันค่ะ อะไรนะเนี่ยโอ้ไปไม่น่าทันถ้างั้น เขาไม่ได้วันเดียวเขาปิดวันที่10ค่ะ งานหมดวันที่10ค่ะ แต่ถ้าช่วงนี้เอาจริงๆช่วงนี้ก็มาได้นะคะแต่ว่าร้านจะเริ่มปิดแล้วค่ะ น้องวาว่ามัสปีนาวดีมากลูกดีมากจริงๆขอบคุณค่ะ ลุงเคจะมาหรอคะ คนหรือฝนมีซาด้วย ไหนทุกคนดูสิ มุกแปกมุกแปก ฝนหรือคน มีซาด้วยก็ต้องมีซาสิคะ โอ้ย ได้จริงๆไม่ได้ อะไรเนี่ย
สงสาร ปวดขาแล้ว ไปรีบกลับบ้านเลยปวดขาแล้วอ่ะ
มีเด็กมาด้วยทุกคน อยู่ที่ไหน อยู่ที่สวนหลวงค่ะ โอ๊ย ไป กีฬาสีพี่ว่าอยู่สีอะไรน่าจะอยู่สี เขียวค่ะ น่าจะนะคะ ทำไมต้องใจร้อนกับเพื่อนไม่ได้ใจร้อนค่ะก็ตอนเดบิวต์น่ารักมากค่ะอ้าวแล้วตอนนี้หนูไม่น่ารักหรอคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่น่ารักหรอก พรุ่งนี้ไม่มีเรียนดีใจมาก ใช่ไหมพรุ่งนี้ไม่มีเรียนดีใจมากเลย
ได้พักบ้าง
ใช่พรุ่งนี้5 ธันวามีจุดพลุพรุ่งนี้มีจุดพลุด้วยเหรอคะ
จะแล้ววันที่ 1ลูก
เขาจุดวันที่ 1เหรอคะอ้าว แม่
ไม่เอาสิ แป๊บนึงบอกเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โหต่างคนต่างสั้น ต่างคนต่างแขนสั้น
นี่ คุณพี่ร้าน อะไรร้านกล้วยไม้ ใจดีนี่มีขนมให้ว่าด้วยนี่หนูชอบกินอันนี้ค่ะแม่ เอาไปกินดีกว่า
เก็บราคาแบบนั้นดีกว่า มันมองเห็น
ไม่ว่าตอนไหนว่าก็น่ารักเสมอวีขอบคุณค่ะคิดว่าสบายจุดหน่อยจะมือที่17ยังไม่ได้หาชุดเลยค่ะ ทุกคน GE หาได้แล้วเดี๋ยวจะงานจับมือคือขอหาค่อยๆหาทุกคนค่อยๆหา อย่าใจร้อนค่ะวัยรุ่น วัยรุ่นอย่าใจร้อนนะคะ นี่เราได้ขนม น่ากินฝุดๆ นี่ มัสบีนาวเต็มเทมากขอบคุณค่ะเพราะชอบเต้นสไตล์นั้นมากๆเพราะเห็นว่าหน้าแบบนี้แต่ว่าก็ชอบเต้นสไตล์นั้นนะคะ ไปไม่ทันร้านหนูปิดก่อน
เอาไหมน่ารักดี
วันนี้คือสีหนูด้วยฮะเพราะสีเพ้นมามันเลยติดดี
น่ารักอ่ะ
ร้านหนูปิดโกนแม่ร้านเราปิดกี่โมงคะ
น่าปิดตั้งนานแล้วอันนี้นั่งคุยเฉย
โอ้ แต่ถ้าคนมาก็ขายใช่ไหมคะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ปิด ก็แล้วแต่วันนะคะ ทำไมมาไม่ได้อะ
แต่แม่หิวข้าวแล้วนะ
เอางั้นไปกันไป
คุยให้เสร็จก่อน
ไปเดินไปที่รถเลยฮะ ดูดูดู ทุกคนว่าจับหัวเข่าตัวเองแล้วโยกซ้ายโยกขวา แล้วคือมันอีดเอ็ดอีดเอ็ด เข่าหนูไม่ดีเลย ใช่ทุกคนเข่าหนูแก่แล้ว เนี่ยเข่าอีดเอ็ดอีดเอ็ด พักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณค่ะพี่ไปซักผ้าก่อนนะพรุ่งนี้มีแต่วันโอเคจัดไป ไปก่อนนะเจอกันใหม่โอเค โอเค โอเค แม่คุยเก่งได้ยินเสียงคุยตลอดใช่ วันพุธ คืนนี้เจอกันนะคะวันพุธขายไหม ขายทุกวันค่ะจะหนึ่งวันที่สี่ค่ะแอบชอบรุ่นน้องทางไงดีไม่ต้องค่ะ แอบชอบก็นั่นแหละค่ะทำเองจำใจ พี่ก๊อปเก็ตทั้งเข่าทั้งหลังโอ้โหแบบ เข่าแบบ อีเอ็ดอีเอ็ดแล้ว คืนนี้อาจจะมาไลฟ์นะคะ ไปทุกคนบ๊ายบาย คือหนูเคยไปเจอทฤษฎีเรื่องหนึ่งค่ะทุกคน เพิ่งอายุ12แต่ปวดหลังหนักมากคือหนูไปเจอทฤษฎีเรื่องหนึ่งมาคือหนูไปฟังเขาเล่ามาว่าทำไมคนเนี่ยถึงปวดหลังนะคะเพราะว่าเอาจริงๆทารกนะคะ ก็คือหนูไปฟังมาว่า คนน่ะที่เกิดออกมาแล้วต้องคลานก่อนเพราะว่าวิวัฒนาการอะของมนุษย์อะคือมันยังไม่เติบโต จนสมบูรณ์ค่ะทุกคนก็เลยต้องออกมาเติบโตด้านนอกเพราะว่าอะไรถ้าเราเติบโตในท้องของแม่ค่ะทุกคน ใช่ไหมทุกคนพอเราเติบโตในท้องแม่ เราก็จะออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องแต่ว่าเขาก็เลยกำหนดไว้ว่าเราต้องออกมาก่อนออกมาจากท้องแม่ก่อนแล้วค่อยมา ค่อยเติบโต หลังจากออกมาเราก็เลยต้องคลานก่อน อันนี้เราถึงจะเริ่มเดินใช่ไหมคะเขาบอกว่าการที่เราเดินเนี่ยทุกคนมันจะแบบผิดหลักธรรมชาติเพราะว่าปกติมันต้องคลานใช่ไหมคะ มันต้องคลานเราคลานเนี่ยมันก็สบายสบายเนาะแต่พอแบบเรายืนอ่ะมันก็จะแบบแรงโน้มถ่วงอะไรแบบนี้มาเลยสาระมาเลยใช่อะไร มันเหมือนประมาณแบบว่าเรายืนอะพอเรายืนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนมันเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงทุกคนมันก็จะแบบรู้สึกปวดหลังอะไรแบบนี้คือไม่ต้องแปลกใจนะคะไม่ใช่แบบเฮ้ยแก่แล้วแต่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงนะคะ โอ้ยอยู่ดีก็ไม่สาระโอเคไปแหละบ๊ายบาย ก่อนเล่าก็ก่อนไปไม่สาระบ๊ายบายคือมีช่องหนึ่งไปดูมาก่อนสนุกเหมือนกันได้ค่ะเลย ค่ะจ้าอันดีจากพี่ว่า ใช่ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่จริง แบบว่า <laughs> ยังไงอะทุกคนหมาแมวเดินสี่ขาเลยแต่เราแบบเราแปลกไงเราเดินสองขา ก็เลยทำให้เราเนี่ยปวดหลัง นะคะ ทุกกล้อง อะไรสุดๆที่จริงมันมีเล่าละเอียดกว่านี้แต่จะจบแล้วไงก็เลยเล่าแค่นิดเดียว ใช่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 จุกกล้องจุกกล้อง บ๊ายบาย และเน็ตพี่เพิ่งดี